สวัสดีครับเพจสอนสักคิ้วมีลักษ์นะครับพบกันอีกแล้วครับอาจารย์อริทัศน์นะครับวันนี้เนี่ยจะมาอัปเดตงานให้นะครับสำหรับ พี่เดชนะครับลูกศิษย์ของเรานะครับแล้วก็ ต้องบอกว่านะฮะวันนี้ผลงานนะครับพัฒนาขึ้นอีกขั้นหนึ่งนะครับหลังจากเมื่อวานเนี่ยนะฮะก็ตรวจในเรื่องของการบ้านที่ให้ทำเป็นข้อสอบไปนะครับในเรื่องของการออกแบบทรงคิ้วนะครับทั้ง3ทรงนะครับแล้วก็ทรงคิ้วผู้ชายด้วยนะครับวันนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นขั้นตอนของการลงมือจับเครื่องนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยจับตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละนะฮะแต่วันนี้เนี่ยจะเห็นพัฒนาของพี่เดชนะครับซึ่งไวมากๆนะครับก็ใช้เวลานะครับแค่วันเดียวเท่านั้นนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะฮะโอ้โห นี่เป็นยังไงบ้างนะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะครับวันนี้ก็ พี่เดชมาฝึกจับเครื่องนะครับ หลังจากเมื่อวานเนี่ยเราจะสักกันช่วงเย็นนะฮะวันนี้ก็มาสตาร์ทตั้งแต่ช่วงบ่ายนะครับก็ นะครับมาเริ่มฝึกมือกันต่อนะครับ ตอนนี้นี่จะเป็นทรงปีกนกแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กันว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะพี่เดชเป็นไงบ้างครับตั้งแต่จับเครื่องนะฮะลงมือฝึกลงบนแผ่นหนัง
จับเครื่องก็ เออ มันอยู่ที่ข้อมือ คือง่ายๆคือที่ครูเขาบอกเสมอว่าข้อมืออยู่ที่ข้อมือกัน คือมันต้องฝึกอะฝึกอยู่ที่ข้อมืออย่างผมนี่เรียนงานศิลปะมาใช่ไหม มันก็ไม่ใช่ว่าเรื่องง่ายนะที่จะ มา ศิลปะตัวนี้ มันก็ช่วยได้บ้างนิดหน่อย แต่ขึ้นอยู่ที่การฝึกฝนแล้วก็คือข้อมือสำคัญ นะตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยเมื่อวานเราก็ เห็นครูเขาจับเครื่องจับอะไรอย่างนี้เราก็ ลองจับดูมันก็ง่ายขึ้น
เห็นไหม
นะ
บอกแล้วปรับนิดๆหน่อยๆนะฮะ
ครับที่ อยู่ที่ไอการจับเครื่องด้วย
นี่
แล้วก็ความมั่นใจ ใช่ไหม
ใช่ถูกต้อง
เออ ความมั่นใจก็สำคัญนะบางทีเรากังวลมากเกินไปก็ทำให้เพี้ยนได้เหมือนกัน
ใช่
ใช่ไหม
แฟนเพจถามมาเยอะพี่เดช
อ่า
อยากสมัครเรียนแต่ขาดเหมือนขาดความมั่นใจแบบพี่
ใช่
เดชบอกเมื่อสักครู่ครับ
อ่า
ก็เลยแบบเกรงว่าเอ้ยกลัวจะมาเรียนแล้วกลัวจะทำไม่ได้พี่เดชอยากแนะนำอะไรไหมฮะ
ใช่ อ๋อ อันดับแรกเราต้องชอบก่อนใช่ไหม
อ่า
คือถ้าเราชอบเนี่ย ความมั่นใจมันก็จะตามมา
ครับ
ใช่ไหมคือทำงานอะไรที่มัน คืองานที่เราชอบถ้าเราทำแล้วมันเรามีความสุขไม่กดดันใช่ไหมงานก็ไปได้เร็ว
อ่า
ก็พัฒนาไปในตัวของมันเอง
ครับ
ใช่ไหม อันแรกคือคุณต้องชอบนะไม่ใช่ว่าพ่อแม่โดนบังคับมาเรียนนี่ไม่เอานะ
โดนเขาเรียนไม่เอาไม่ได้เรียนแน่นอนใช่ไหม
ใช่ ต้องชอบแต่อาจารย์ไอ้ครูที่นี่เขาก็สอนดีนะเขาสอนแบบขนาดเราเป็นศิลปะมานี่ก็ยัง
อ่า ครับ
เอ๊ะเราว่าผ่านมันก็ไม่ผ่าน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 อยู่ดีเราก็ต้องยอมรับนะ เราก็ต้องมีการฝึกฝน
ครับ
เพราะว่ามันต้อง นับหนึ่งใหม่อ่ะ
เหมือนเปิดประสบการณ์อีกรูปแบบหนึ่งเนาะที่
ใช่เป็นลูกค้าอีกแบบหนึ่งอ่ะมันก็ต้อง คือครูก็จะ คือไม่ให้ผ่านง่ายๆนะแต่ไม่ต้องกังวลนะเรื่องมันผ่านไม่ผ่านมันผ่านอยู่แล้ว
อ่า ผ่านไปแล้วเพราะของพี่
แต่ขึ้นอยู่ที่เราว่า คือบอกเสมอบอกว่าเราต้องชอบด้วย
ครับ
โอ้เราชอบด้วยมันก็ ประสบความสำเร็จแล้วล่ะ
อ่า
ถ้าเกิดเราชอบด้วยอะไรอย่างนี้นะ
นะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะสรุปให้นะครับหลังเรียนจบนะครับว่าวันนี้พี่เดชนะครับเป็นอย่างไรบ้างพัฒนาไปถึงขั้นไหนนะครับ นี่ ก็วันนี้จะเรียน ombre นะครับบทเรียนต่อไปเนี่ยก็หลังจาก ombre เสร็จแล้วเราจะเริ่มให้จับในส่วนของลายเส้นกัน นะฮะเรียนจบเราจะจับสอบเลยนะเพราะว่านะครับจะได้ ปึกแล้วก็ความรู้แน่นแล้วก็ใช้ได้จริงด้วยนะครับ โอเคนะครับก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวมาสรุปกันนะครับสำหรับพี่เดชนะครับของผลงานวันนี้ก็พัฒนาไปอีกขั้นนะครับก็คือวันนี้เนี่ยสัก ombre แล้วนะครับฝังสีฝุ่นยุโรปนะครับก็มาดูผลงานกัน นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นทรงปีกนกนะครับที่พี่เดชทำนะครับอันนี้สายฝอนะครับใครที่ชอบสายฝอเนี่ยก็ต้องประมาณนี้นะ เดี๋ยวจะให้การบ้านนะครับแล้วก็วีคด้านเดี๋ยวถ้าเกิด ผ่านนะครับแล้วก็โอเคเนี่ยเราจะเริ่มสักลายเส้นกันก็ฝากทุกท่านติดตามผลงานพี่เดชด้วยนะครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยกด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกการติดตามนะครับเพจสอนสักคิ้วมีลักษ์นะครับก็วันนี้ก็เจอกันใหม่นะครับอาทิตย์ต่อไปนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายพี่เดชบ๊ายบาย